จะฟอกเกียร์
ครับฟอกเกียร์ล้างเกียร์ flushing เกียร์
หรือว่า ระหว่างถ่ายกับฟอกอันไหนดีกว่าครับ
เดี๋ยวต้องใช้คำว่าฟอกให้ถูกต้องก่อนนะครับ
ครับผม
รบกวนฟังทางโทรศัพท์นะครับปิดเสียงทีวีนะครับ
ครับปิดแล้วครับ
การฟอกเกียร์นะครับหรือ flushing เกียร์นะครับ
ครับครับ
ถ้าท่านใช้น้ำยา flushing หรือ flusher เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเกียร์
ครับ
automatic ของท่านเนี่ยนะครับ ผ้าคลัตช์มันเริ่มร่อนแล้วท่านไปใช้ตัว flusher เนี่ยไป flush เข้าเนี่ยนะครับคราวนี้ตัวผ้าคลัตช์มันจะร่อน นะครับแล้วก็พวก
อ๋อครับครับ
aromatic ต่างๆนะครับที่มันติดอยู่นะครับที่มันแทรกซึมอยู่ในร่องที่มันเป็นรอยเนี่ยนะครับมันจะถูกฟอกออก ปัญหาที่ตามมาคือกลายเป็นว่าการฟอกเกียร์ที่ท่านเข้าใจนะครับอาจจะทำให้เกียร์ของท่านเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ ครับครับ
ถ้ามันจะมีการวิธีการเปลี่ยนถ่ายอยู่ 3 แบบนะครับสำหรับเกียร์
ครับ
automatic ในรูปแบบแรงดันและเกียร์ automatic ในรูปแบบ CVT นะวิธีแรกคือเปิดน็อตอ่างธรรมดาเพื่อเปลี่ยนถ่ายวิธีที่
ครับ
2 คือการเปิดอ่างเปลี่ยนกรองในรุ่นที่มีกรองเกียร์ใต้ท้องอ่างนะครับและเปลี่ยนถ่ายวิธีที่
ครับ
3 คือการเปิดอ่างเปลี่ยนกรองพร้อมกับ flush and fill เกียร์ flush and fill เกียร์นะครับไม่ใช่ฟอกนะครับไม่ได้เติมน้ำยา flusher ลงไปนะเพราะฉะนั้นวิธีนี้จะปลอดภัยสำหรับท่านที่ต้องการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์แบบเต็มระบบก็คือวิธีที่
ครับ
3 ถ้าท่านไม่ได้ติดเรื่องงบประมาณในการดูแลบำรุงรักษานะครับวิธีที่3เนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเปิดอ่างเปลี่ยนกรองในรุ่นที่มีกรองเกียร์ใต้ท้องอ่างนะครับแล้วก็
อ๋อครับ
flush and fill เกียร์แบบเต็มระบบ
ครับผม
วิธีนี้จะดูแลดีสุดแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงสุดเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะใช้น้ำมันเกียร์ประมาณ8
ครับ
ถึง 12 ลิตรแล้วแต่ขนาดของเกียร์ว่าเกียร์ของท่านเป็นเกียร์ขับหน้าหรือเกียร์ขับหลัง
ครับ
นะครับ
ขับหน้าครับ
เพราะนั้นท่านเลือกเอาตามงบประมาณเลยทั้ง3วิธีล้วนแต่เป็นการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ทั้งสิ้นครับ